สิบเอ็ด สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณคือจิตวิญญาณชั้นสูง ที่อาสาลงมาเกิดเพื่อทำภารกิจบางอย่างทางจิตวิญญาณ มาลองสังเกตกันดูค่ะว่าคุณมี สิบเอ็ด สัญญาณนี้หรือเปล่า หนึ่ง คุณจะมีเป้าหมายในใจลึกๆ ที่คุณเองก็ยังไม่สามารถตอบตัวเองได้ แต่คุณรู้ว่าคุณจะต้องการทำอะไร ที่ชีวิตคุณจะมีความหมาย และสามารถเติบโต รักษาตอบแทนบางอย่างแก่โลกใบนี้ มากกว่าการแค่เกิดมาทำงาน เพื่อเงินหรือเพื่อความมั่นคงพื้นฐานอย่างคนอื่นๆทั่วไป สอง ชีวิตของคุณจะดูยากกว่าผู้อื่น คุณจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตของคุณถึงได้หนักหนาสาหัสขนาดนี้ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นการขัดเกลาจิตวิญญาณ ทำให้เกิดการตระหนักรู้หรือการตื่นรู้ เป็นวิธีการขัดเกลาจิตวิญญาณและยังสามารถเป็นแบบอย่าง เป็นกำลังใจให้กับผู้อื่นได้อีกด้วย เมื่อเวลาที่คุณเจอตัวตนของคุณอย่างแท้จริงแล้ว สาม คุณเลือกที่จะเป็นผู้ให้ก่อนเสมอ ไม่ว่าใครที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณจะให้และเสียสละสิ่งบางอย่างเพื่อพวกเขาเสมอ สี่ คุณมีสัมผัสที่หก ลางสังหรณ์ ญาณหยั่งรู้ที่มากกว่าประสาทสัมผัสที่ห้า แต่สัมผัสที่หก คือการสัมผัสทางใจ คุณจะรู้สึกได้เมื่อคุณได้เข้าใกล้กับบุคคลอื่น คุณรู้ว่าเขารู้สึกอย่างไร คุณสัมผัสถึงพลังงานที่ดีและไม่ดีได้ ในบางคนมีตาทิพย์สามารถเห็นสิ่งที่ผู้อื่นไม่เห็น ห้า คุณเป็นคนที่อ่อนไหว คล้อยตามความรู้สึกของผู้อื่นได้ง่าย ในบางครั้งคนในครอบครัวหรือคนที่คุณรักอาจจะบอกว่าคุณเป็นคนที่อ่อนไหวเกินไป คิดมากเกินไป และบ่อน้ำตาตื้นเกินไป แต่เหตุผลที่แท้จริงแล้ว คุณเป็นคนที่มีสัมผัสทางใจที่สามารถรับกระแสพลังงานจากผู้อื่นได้ ดังนั้นเป็นสิ่งจำเป็นที่คุณมักจะต้องการเวลาส่วนตัวในการอยู่คนเดียว เพื่อคายประจุพลังงานจากผู้อื่นที่คุณรับเข้ามาในสนามพลังงานออร่าของคุณ หก คุณเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดบุคคลที่มีปัญหา หรือแม้กระทั่งสัตว์ ที่ต้องการความรัก คนที่ไม่สนิทในบางครั้งชอบเข้ามาคุยกับคุณ มาระบายกับคุณ เพราะคุณเป็นผู้ฟังที่ดี และพวกเขาเหล่านั้นเมื่อได้ระบายกับคุณแล้ว มักจะบอกคุณว่าพวกเขารู้สึกสบายใจ เวลาที่เขาได้คุยกับคุณหรือได้ใช้เวลากับคุณ คุณมักจะสะเทือนใจอย่างมากเมื่อเจอเหตุการณ์ที่โหดร้าย ทารุณกรรม ต่อผู้คนสัตว์ป่าไม้โลกของเรา จริงๆแล้วเป้าหมายลึกๆของคุณ ต้องการให้โลกหันเข้าหากัน และแสดงความรักต่อกัน เมตตากัน เพราะคุณรู้ดีว่ามันสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ได้ แปด คุณเป็นคนซื่อสัตย์ หากต้องโกหกผู้อื่นแล้ว คุณจะไม่มีความสุขอย่างมาก เมื่อคุณต้องอยู่กับคนประเภทชอบนินทา มีอัตตาตัวตน มีอีโก้แล้ว คุณจะไม่สบายใจ เก้า คุณมักจะสงสัยในตัวเองว่าคุณอ่อนแอ อ่อนไหวเกินไปหรือเปล่า ในบางครั้งคุณอาจจะมีอาการไม่มั่นใจเขินอาย ซึ่งเป็นการปกปิดพรสวรรค์ของ Lightworker ด้วยสังคมที่เต็มไปด้วยการตัดสินและเร่งรีบ สิบ คุณรักในการเติบโตภายในของตัวเอง ชอบศึกษาเรื่องราวทางจิตวิญญาณ โยคะ โหราศาสตร์ ชอบดูดวง การทำสมาธิพลังงานบำบัด คุณจะรู้สึกมีอาการตื่นเต้นกับเรื่องพวกนี้ เมื่อคุณเรียนรู้มาแล้ว คุณจะชอบไปเล่าต่อบอกต่อ แต่คุณอาจจะไม่ได้สังเกตว่า เมื่อคุณนำเรื่องราวเหล่านี้ไปเล่าต่อ ผู้ที่ได้รับเรื่องราวเหล่านี้จากคุณไป เขาได้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิต จากเรื่องราวเหล่านี้ไม่มากก็น้อย นี่คือตัวอย่างของการทำหน้าที่โดยที่คุณไม่รู้ตัว สิบเอ็ด คุณเป็นคนสันโดษ ผูกพันกับธรรมชาติ ชอบฟังเสียงธรรมชาติ ไม่ชอบสื่อโซเชียล สิ่งที่คนทั่วไปชอบ คุณไม่ชอบดูละคร แต่กลับชอบดูเรื่องราวเกี่ยวกับภัยพิบัติ ยู เอฟ โอ เป็นต้น หากว่าคุณมีมากเกินกว่าหกข้อขึ้นไปนะคะ ดีด้วยค่ะ เพราะคุณคือนักรบแห่งแสงสว่าง ไม่ได้เกิดมาเพื่อร่ำรวย เพื่อสวยหล่อ เพื่ออำนาจ หรือเพื่อของนอกกาย ภายนอกที่คนส่วนใหญ่ต่างวิ่งไล่หาไล่ตาม คุณมีคุณค่ามากเกินกว่าสิ่งของ สิ่งนอกกายเหล่านั้นหลายเท่าค่ะ จงมอบสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ต่อไปนะคะ เพราะคุณคือผู้ที่ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ